เอาแล้วสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เรากลับมาแล้วนะฮะกับรายการ ZoneHaTV นั่นเองนะฮะตอนนี้เราอยู่กันในเกม Palia นั่นเองใช่หรือเปล่าวะเออใช่แหละ <laughs> นะฮะก็เป็นเกมแนว Open World นะฮะ ดูบรรยากาศนะครับคุณผู้ชม ว้าวมีนกด้วยนกยูงหรือเปล่า ดูอลังการจัด Open World ปลูกผักทำฟาร์มแล้วนี่คือผู้ใด กำลังทำอะไรกับหุ่นยนต์ตัวน้อยไม่น้อยนะตัวเบ้อเร่อเลย เอาว่ะ มีพลังงานบางอย่างเกิดขึ้น และนั่นก็คือ ประตูมิติหรือเปล่านะ สิ่งที่เขาเรียกว่า โอ้มีอะไรลอยลงมาด้วย นั่นคือดวงจิตของเรานะครับ อ่ะฮะเข้ามาที่หน้านกยุง กลายเป็น โกโก้คลาเอาไม่ใช่ <laughs> นี่ตัวละครผมเอง ชื่อว่า you know เรียกผมว่า you you คือใคร I am you you เป็นใครฉันชื่อ you และ you ล่ะคือใคร
My dragon.
อะไรเนี่ยโอ้ my dragon dragon เดี๋ยว <laughs> dragon ยังไงฉันน่ะคือมนุษย์ตัวจริงเสียงจริงเลยนะเกมนี้นะสามารถเล่นกับผู้อื่นได้นะครับเป็นเกมออนไลน์นั่นเองก็คือปลูกผักทำฟาร์มในโลก Open World นะฮะเราก็ได้เจอกับผู้คนมากมายเอาเป็นว่าให้มันยืนนึกไปอย่างนี้แหละ <laughs> กูจะไปปลูกผักแล้วฮัลโหล เราเข้ามาแล้วนะฮะโอ้โหบรรยากาศที่นี่มันช่าง ใช่มันช่างเสียงดังเหลือเกิน <laughs> เราเข้ามาที่วิหารเหมือนเขาจะสอนให้เรานั้นรู้จักกับการกระโดดรู้จัก <laughs> รู้จัก วิ่งได้นี่อะไรครับเนี่ย โอเค กดจำได้เลยไปเลยครับจังหวะนี้ครับวิ่งออกไปข้างนอกเรามาดูโลกข้างนอกกันดีกว่านะฮะว่าจะเป็นยังไง เอาละข้างหน้าเหมือนจะโหลดฉาก <laughs> โหลด cutscene จริงด้วยกระตุกเลย <laughs> ว้าวนี่คือบรรยากาศ เกมใหม่ที่เราทุกคนจะได้สัมผัสมันนะครับ วู้ฮู้ บอกเลยว่าตึงๆ นะฮะ ก็หวังไว้ว่าจะเป็นเกมที่ดีนะฮะมันเป็นตัว demo อยู่นะนี่คุณมายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ คุณคิซา มันจะมีทางนี้ให้วิ่งลงไปนะเราไปดูข้างล่างกันดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ มันก็จะกึกกึกนิดหนึ่ง <laughs> โอ้บรรยากาศถือว่า ช่วงหัวค่ำหรือเปล่าหรือว่ากำลังจะมืด เหมือนผมเห็นตัวอะไรด้วยเฮ้ยมันตัวอะไรมันจะชนเราหรือเปล่านะ มันวิ่งเร็วมากเลย อะนายไม่ชื่อว่าอะไรเหรอ <laughs> เหมือนเราต้องเข้าไปในเมืองนะครับเพื่อที่เราจะไปหาเจอ <laughs> ไม่หาเจอไปเจอคนคนหนึ่งเนี่ยฮะ น่าจะอยู่แถวๆนั้นนะ ฉันว่าแล้วก็จะมีผู้เล่นในเกมด้วยโอ้เขามีอุปกรณ์กันแล้วเหรอฉันยังไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยอ่ะมันจะวิ่งมาเส้นนี้นะแล้วฉันหวังว่าฉันจะเจอคนคนนั้นนะฮะคนที่ทำภารกิจกับเรานี่เป็นในนี้แหละฉันหวังว่านี่ไง สวัสดีครับขอคุยด้วยหน่อยสิฮะ Welcome to Kramer ขอคุยด้วยหน่อยครับนะฮะคุยครับไม่ต้องสนใจในเรื่องอะไรนะ <laughs> ฉันมาเพื่อจะทำปลูกผักทำฟาร์มปลูกผัก <laughs> ปลูกผักทำฟาร์มให้ตายเถอะนะเดินทางกันดีกว่าครับเราต้องไปเจอโฮอะไรอะโฮดารินะฮะ เราต้องไปเจอเธอหรือเปล่าเธอคือผู้หญิงผู้ชายไม่รู้ไปดูกันดีกว่านะครับทำตาม quest ไปก่อนนะฮะดูบรรยากาศไปก่อนละกันนะฮะหลังจากเราได้จังหวะหรือเวลาเมื่อไหร่เราจะปลูกผักทำฟาร์มด้วยนะต้องมาดูก่อนนะว่าที่นี่เขาทำอะไรกันบ้างนะครับ คาซิน สวัสดีครับ นี่คือสถานที่ที่ผมควรจะอยู่หรือเปล่า แต่มันเดินอย่างนี้ โอ้ตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวเอาป้ายพังป้ายกูพังหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครขุดอะไรอยู่อ่ะ โอ้โหแรงดีเหลือเกินพี่ เอาว่าหูยาวนี่มันเอวมันม่วง <laughs> สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นผู้ชายโฮดารินะ
You need something? Mm.
หลังจากที่คุยแล้วก็ได้เขาเรียกว่าอาวุธมาแล้วนะครับ <laughs> อันนี้ทำอะไรวะเนี่ยเคลียร์เศษบางส่วนออกจาก port ได้เลยเฮ้ยนี่มีอะไรเก็บได้เปล่าเก็บมา เราต้องเคลียร์เจ้าสิ่งนี้กันเลยนั่นก็คือหินนั่นเอง ขุดเข้าไป ขุดเข้าไป ขุดเข้าไปอีก สวยงามเก็บมา <laughs> สับ ต้นไม้ กันหน่อย ไหมเรา ต้องตัดอีกเยอะแค่ไหนวะนะมันถึงจะขึ้นภารกิจสำเร็จอะฮัลโหล <laughs> นี่สินะที่เรียกว่าขยะ ตัดไปตัดไป อีกนิดนึง เรียบร้อยโอ้โหมีอีกมีอีกตัดไปเลยฮะ stamina ไม่รู้มีหรือเปล่า เก็บ น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะฮะ2/3 2/3หลังจากเคลียร์ขยะเสร็จแล้วก็ต้องมา craft นะครับ wooden store นะฮะได้เลย สิ่งที่เราจะ craft ได้นะก็ต้องกด craft ยังไงวะฮะ นี่ไงเรามา craft ของดีกว่านะครับ wooden store นั้นอยู่ไหนนี่เรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าสิ่งที่ต้องแบบว่ามีเพื่อที่ในการเขาเรียกผลิตค้อนไม้ขึ้นมาเลื่อยไม้อะไรอย่างงี้ผมว่าน่าจะใช่เอาวางตรงนี้แล้วกันดีไหม วางตรงนี้เลยละกันนะนี่อะไรเอ่ย มันคืออะไรก็ไม่รู้วางไว้ข้างๆก่อนแล้วกัน <laughs> นะฮะเรามีเขาเรียกว่าโต๊ะ craft แล้วครับ Wooden Stone นี่ครับเราต้องสร้างเจ้าสิ่งนี้นะซึ่งต้องใช้ไม้กับอะไรครับ flint โอเคไปหาเลยนี่เลยที่ต้องตัด ต้องเอาหินมาด้วยละกันนะมันจะมี flint ให้ฉันหรือเปล่าก็ไม่รู้ เก็บมานะฮะได้ flint มาหนึ่ง <laughs> ได้น้อยอยู่นะเนี่ยไม่เป็นไร กล้ามเนื้อฉัน มันกำยำ อยู่แล้ว เก็บมาให้พร้อมให้พร้อม สับไป สับไป ในระหว่างนี้ บอกเลยว่า กล้ามแขนขึ้นกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> มาดูกัน ได้แล้วกดเลยเมคขึ้นมาโอ้โหหั่นตอก <laughs> แล้ววางยังไง แล้ววางตรงไหน ฮะน่าจะวางได้เลยนี่ไงครับเรามีโต๊ะวางโต๊ะตรงนี้ก่อน เรียบร้อย แล้วก็เขาให้เรา craft เต็นท์แล้วก็ workbench โอเค craft เต็นท์แล้วก็ workbench นะมีอะไรนี่คือโอ้โห มีเยอะมากมายเราสามารถ craft ได้เยอะเลยเนี่ย มาเรามาดูก่อนว่า craft เต็นท์ยังไงนะครับ นี่ครับเต็นท์ใช้น่าจะใช้ไม้ใหญ่นะ อีก5อีก20โอ้ my god แล้วเราตัดไม้ใหญ่ได้เลยปะนะ เราต้องตัดไม้เล็กไปก่อนตัดไปก่อนแล้วกันไหนๆก็ตัดแล้ว <laughs> ตัดแล้ว สวยครับ ขอบคุณมากได้มา8ได้มา8เฮ้ยเดี๋ยวจะโดนอันนี้เปล่า <laughs> กลัวโดนนี่โต๊ะที่ทำงานเรา เก็บก่อน สับ ตรงนี้มันมีเสียงอะไรอยู่วะเนี่ย ฮะ แปลกแปลกแปลก เหมือนจะมีเสียงเพลงนี่คือ เก็บมา โอ้โหเมลเทนอ่านไม่ทัน <laughs> ไม่เป็นไรก็ถือว่าเคลียร์แถวนี้ไปเลยละกันนะ ข้างนอกตัดได้ปะเฮ้ยตัดได้ <laughs> เดี๋ยวรั้วจะพังหรือเปล่า เอ้ยเก็บได้ <laughs> อ๋อแสดงว่าเราตัดไม้ข้างนอกได้ใช่ไหมครับเนี่ย ว้าวเราเอามาตัดข้างนอกได้โอเค อย่างนี้ก็สวยดิครับ มาสร้างเต็นท์กันดีกว่าครับทุกคนนี่ได้แล้วครับเลย หั่นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตอกค้อน ได้ละ มาดูกันว่าเต็นท์ที่เราจะตั้งโอ้โห ใหญ่เกินไปหรือเปล่าโอ้โห มาไม่ได้เว้ยของเต็มเว้ยขออนุญาตเคลียร์สักครู่หนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าหาที่ให้เต็นท์ลง ตั้งตรงไหนดีครับทุกคนตรงกลางไหม หรือว่าตรงมุมดี ทุกคนคิดว่าไง เอาตรงกลางดีกว่าไหม ตรงกลางก็จะเป็นจัดสรรปันส่วนไปเลย ผมว่าน่าจะโอเค เพราะว่าเดี๋ยวด้านข้างเราอาจจะปลูกทำสวนเล็กๆน้อยๆนะครับ ช่วงแรกๆนะฮะ เก็บมาก่อน เก็บมาก่อน อยากจะอัปเกรดขวานและหินนะ จริงๆ เพราะว่า มันน่าจะดีต่อการในการขุดเร็วขึ้น อ่ะ ปรับไปเลย พื้นที่ตรงนี้น่าจะโอเคนะฮะ ใช้ได้ เรียบร้อย อ่ะ คราวนี้เราก็น่าจะวางเต็นท์ได้ละ มาดูกัน วางเต็นท์กันหน่อยนะจ๊ะ ตรงนี้เลย ตรงกลาง กลางเปล่าไม่รู้ <laughs> น่าจะกลางแหละ มาดูกัน นี่ เรียบร้อยครับ เต็นท์เราเสร็จแล้ว ไป คุยกับจานี่ต่อเนี่ยฮะ สวัสดีครับคุยเรียบร้อยเขาบอกว่าให้เช็คเมลนะครับ ก็คือเช็ค your mail and pick up อ่ะ นี่หรือเปล่า น่าจะมี อ่ะฮะ น่าจะใช่ เปิดดู โอ้โห มันคืออะไรครับเนี่ย เบ็ดตกปลาเหรอ นี่ก็ตกปลาสบายแล้ว นี่อะไรธนู ล่าสัตว์ได้ โอเค เหมือน quest จะให้เราออกจากที่นี่นะครับ เพื่อที่จะไปเดิน quest ต่อ โอเค เราเดินไปให้ น่าจะต้องเข้าเมืองนะ ต้องไปคุยกับใครอีกหรือเปล่า และนี่ที่อยู่เนี่ยคือผู้เล่นหมดเลย <laughs> มาแล้วครับ ขออนุญาตวิ่งเข้าเมืองหน่อยนะครับ ผมมีนามว่า you know นะฮะ คุณรู้จักไหม <laughs> คนจะตอบว่า แกเป็นใคร เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ความเคยชินนะฮะ หลังจากที่เล่นเกนชินมาคือมันกระโดดแล้วล่อนได้ลืมตัว <laughs> ไม่เป็นไร เดินหน้าไปจุดนู้นเลย 130 เมตร มีกังหันทางเข้าได้อยู่ตรงนี้ สวัสดีครับพี่ โอ้โห เดินสบายใจเฉิบ อ่ะฮะ ขอเข้าไปหน่อยนะจ๊ะ นี่ ขออนุญาตมาคุยหน่อยนะครับ
Oh, <clears throat> hey. Ah.
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอเค ในการกด skip เล ย <laughs> เราต้องไปคุยกับ
Good talk.
ใครอะบัลลู แล้วก็ไป เรียนรู้นะฮะ เกี่ยวกับการทำ garden ใช่ ผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เราต้องเรียนรู้นะ ไม่งั้นเราสร้างอะไรไม่ค่อยได้ แต่ อยู่ไกลซะเหลือเกิน สวัสดีครับป้า สวัสดีครับ อุ้ย เดี๋ยว <laughs> จะจับไอ้พวกนี้ทำไง ต้องมีอุปกรณ์อะไรหรือเปล่า น่าจะต้องมีแหละ ถ้าไม่มีนี่น่าจะจับไม่ได้นะ Can you teach me garden นะครับ คุณสามารถสอนฉันได้ไหม ได้เลยมา ไม่ต้องห่วง <laughs> ไม่ได้อ่านหรอก กด skip อย่างเดียว <laughs> เอ้า
See you later, hot potato.
มี quest 2ที่เลย โอเค เดี๋ยวไปตรงนี้ก่อนละกันใกล้ๆนะครับ 100 เมตร เพราะว่า quest ด้านขวาคือมันขึ้นมาเต็มมากเลย มันจะมีอะไรให้เราทำอีกเยอะเลย <laughs> คือรอบนี้คือแบบว่าอยากเล่นชิวๆเลยครับไม่เอาไม่อ่านอะไรทั้งนั้นละ เอาเท่าที่ได้เลยจริงๆไหนสวัสดีเฮ้ยคุณเป็นใครครับเนี่ย
Greetings, fair traveler.
โอ้ มาคุยด้วยหน่อยครับ ชุมชิชิชาชิชูโชโชคุยอะไรกันไม่รู้
Maybe I'll take a little.
ขอบคุณครับสำหรับการให้ของน่าจะมาหาผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่าเปรียบเสมือนผู้ใหญ่บ้านหรือ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ เหมือน quest ที่นี่จะยังไม่จบนะฮะเหมือนเราต้องคุยกับผู้คนหลายคน ไม่เป็นไร การคุยกับผู้คนหลายคนที่นี่มันก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่ามันได้ของไง <laughs> ได้ของได้ของก็ดีสวัสดีครับโอ้เพิ่งเจอผู้หญิงคนแรกเลยมั้งเนี่ย อุ๊ยน่ารักมากเลยสวัสดีฉันชื่อทิพย์นะฉันเปิดร้านขายเฟอร์นิเจอร์นะอู้เยี่ยมมากเลยอยากซื้อเตียงจังเลย <laughs> เขาแบบว่านุ่มๆเลยนะขอบคุณครับแม่สำหรับอุปกรณ์ใหม่ๆมาคุยเพื่อที่จะ มา
Hope you have a wonderful day.
เอา ของนะครับ <laughs> สวัสดีครับผมเข้าบ้านใหม่ครับขอของหน่อยครับ <laughs> ไม่เก็บตังค์ซื้อนะฮะมาไถ่ชาวบ้านเอาเหมือนจะได้ของมาเยอะแล้วโอเคเรากลับไปที่บ้านเราก่อนแล้วกันนะครับเหมือน quest จะพาเราไปไกลขึ้นไม่เป็นไรเราวิ่งเข้าบ้านก่อน โอ้สวัสดี ครับมาสอนผมหน่อยดีที่ได้เจอนายอีกครั้งหนึ่งนะผมดีใจมากเลยครับมา
Let us do our best.
เรามาสอนกันหน่อยดีกว่านะครับมาเรามา work ทำงานกันดีกว่านะฮะเราจะทำนาในโซนนี้แล้วกันนะครับ <laughs> ทำนามาอ่ะประมาณนี้ วางไว้มุมๆวางไว้มุมๆอีกอันหนึ่งอันหนึ่ง อ๋อแต่ติดได้ไหมติดได้ไหมติดไม่ได้ว่ะอ่ะประมาณนี้แล้วกัน น่าจะโอเค เรียบร้อยครับ เราได้พื้นที่มาแล้วหลังจากนั้นเราน่าจะใช้สิ่งนี้แหละครับผมนั่งหาโคตรนานมา เราต้องอะไรพรวนดินก่อนใช่ไหม <laughs> อ่ะฮะอ่ะลงมาลงมา อือฮึ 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 ใช่ปะเนี่ย <laughs> ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ใช่แล้วทำให้เป็นช่องไงนี่ไงมันจะได้วางแบบว่าปลูกอะไรได้ เกลี่ยขึ้นมา เกลี่ยดิน ให้เป็นตาราง เพื่อที่จะอะไร เรียบร้อยครับ เกลี่ยนะให้มันเป็นสี่เหลี่ยมนะให้มันเป็นช่องแบ่งโซนอ่ะฮะสวย อุ้ยเหมือนเจอของนะเหมือนเจอของมันคืออะไรไม่รู้เดี๋ยว ขูดให้มันแบบว่าเต็มช่องก่อนเรียบร้อย <laughs> ทำอะไรต่อครับพี่ อ่ะ return ไปคุยกับเจ้าคนนี้มา ผมทำเป็นแล้วครับมา
What brings you around here? Ah.
สบายๆในการทำไร่ทำนาผมนี่ไม่ต้องห่วงขอเมล็ดหน่อยได้ไหมเอ้ยให้เมล็ดมาด้วยขอบคุณมากครับพี่ไหนพี่ให้อะไรมาเมล็ดอะไรผมมาบ้างผมต้องไปเอาน้ำมาลดด้วยนะแต่ก่อนที่เอาจะเอาน้ำมาลด
Happy trails.
ผมจะหว่านเมล็ดยังไงวะ อ๋อโอเค ปักลงไปได้เลยอย่างนี้สบายเลยอ่ะฮะ มา วางไปหมด วางเข้าไป หมดแล้วโอเคเราต้องไปหาน้ำแถวไหนมีน้ำ <laughs> ตรงไหนมีน้ำอ่ะ เอาจริงมันจะมืดแล้วนะเว้ยหาแหล่งน้ำก่อนเลยครับแหล่งน้ำอยู่ไหนครับฮัลโหลครับมีหรือเปล่าครับแหล่งแถวนี้มีแหล่งน้ำหรือเปล่าเห็ดแถวนี้มันมีเสียงเก็บก่อนรำคาญ <laughs> เฮ้ยเหมือนตรงนู้นจะมีนะเฮ้ยเจอแล้วตรงนี้มีน้ำอยู่สวยขออนุญาตนะฮะ อ่ะเอา <laughs> ตักน้ำเลยสวยครับน้ำเต็มน้ำเต็มนี้อยู่ข้างๆบ้านนี่เอง วิ่งไปไหนไกลวะเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รดน้ำกันหน่อยละกันนะครับพี่ ลงไปเลย เอาแบบเต็มๆชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ มันต้องเป็นแบบนี้สวยครับเยี่ยมไปเลยฮะ โอเค เต็มประสิทธิภาพในการปลูกผักสวนครัวอ่ะฮะ อีกสองอีกสองได้หรือเปล่าอีกสองก็ได้ อีกสองก็ได้ เรียบร้อยน้ำเหลือเท่าไหร่ไม่รู้ใกล้หมดแล้วมั้ง <laughs> เรียบร้อยแล้วฮะแต่ว่าบ้านผมยังไม่มีไฟเลยว่ะเราจะคราฟไฟยังไงฮะ เราสามารถก่อแคมป์ไฟได้ไหมต้องดูกันว่ามันจะคราฟอะไรได้บ้างวันนี้ <laughs> อ่ะถือขวานก่อนแล้วกันตรงนี้ อู้มีให้คราฟเต็มเลยเว้ยอันดับแรกเลยคือเราต้องทำอาหารให้ได้ก่อน ไหนคือสิ่งที่เรียกว่าแคมป์ไฟ <laughs> นี่ไงแคมป์ไฟ จัดไป จัดไป มาขออนุญาตวางนะครับมาตรงไหนดีแคมป์ไฟตรงนี้เลยแล้วกันนี่ตรงนี้เลย อ่าฮะ มันจุดไฟได้เลยไหมต้องใช้เห็ดเหรอเห็ดคือทำได้เลยใช่ไหมอ่ะ จัดไปครับ13วินาทีเราจะมีอาหารกินกันแล้วครับโว้ย วันนี้เราก็ไม่อดตายแล้วนะแล้วเกจหิวอยู่ไหนอะไม่เห็นมีขึ้นเลยไม่เป็นไร เต็มตัวสุก เรียบร้อยอ่าฮะ น่าจะกินได้มีแคมป์ไฟแล้วเราต้องวาง เก้าอี้นะโต๊ะนะครับ มาทำเก้าอี้กับโต๊ะดีกว่านะครับนี่ไงเทโอ้โหขาดไม้ว่ะ ต้องขาดไม้อะไรเบอร์นี้ ไปตัดไม้ทำลายป่ากันต่อ <laughs> ไหนๆก็ต้องเคลียร์นะพื้นที่แถวบ้านเราใช่ สวยครับเก็บไม้ก่อนเลย ขอบคุณ เยี่ยมมาก ตอนนี้เราก็มี ไม้ใช้งานแบบ เต็มพิกัดมีเท่าไหร่หรอวะลืมดู เก็บหน่อยครับ มันไม่มีไฟเลยอ่ะฉันจะสามารถสร้าง flashlight ได้ไหมมีแค่นี้เองเหรอ มาครับก็หน่อย table ใช้35เลย แล้วก็แชร์ อ๋อมันสามารถเรียนรู้ได้เหรอโอ้โหสุดยอดมา อ๋ออัปเกรดได้ให้ตายเถอะโอเคเราก็จะสร้างแชร์ด้วยนะแล้วก็นี่อะไรตู้เสื้อผ้าโอเค ต้องสร้างตู้เสื้อผ้าสร้างโต๊ะแล้วก็เก้าอี้นะครับโอ้เอาอะไรดีวะนี่คืออะไรอ่ะเอานี้แล้วกันดูเหมือนสำคัญมากเลย cabin เอาว่ะเราได้ cabin มาที่เก็บฟืนสวย มันเรียนรู้กันได้ครับเรียนรู้กันได้ต่อไปเป็นตู้เสื้อผ้าใช้ไม้อีก45นะทำไมเหมือนไม้มันคือต้นมันน้อยไง มันเลยได้น้อยไง ผมต้องอัพขวานว่ะเพื่อที่เราจะตัดต้นใหญ่ๆได้นะฮะ ให้ได้45ก่อนละกันนะฮะเรามาปักหลักสร้าง quest ให้เสร็จก่อนนะฮะในคราวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้านอนแล้ว เก็บมา สวยนี่สร้างได้เลย ตัวเสื้อผ้าแล้วก็ไปวางในบ้านถูกไหม เรียนรู้อะไรได้เฮ้ยมันคืออะไรวะเนี่ยนี่ไงฮะเราได้ทอชมา โอเคเราไปหาไม้แล้วก็มาสร้างแคมป์ไฟได้มาสร้างไฟได้นั่นเองโอเคเพื่อที่มันจะสว่างไสวนะครับขออนุญาตต้นไม้ ไฟ I need a fire อย่า ไฟมาไฟพอไหมน่าจะพอแหละไหนทอสเอาแบบไหนดีครับทุกคน อันนี้อันนี้เฮ้ยอันนี้น่าสนใจอันนี้แล้วกัน make มันขึ้นมา สร้างมันขึ้นมา เรียบร้อยอะไรวะเนี่ย <laughs> คืออะไรอ่ะ cabin wall ไหนเขาวางหน่อยครับ วางเข้าไป เฮ้ยไฟติดแล้ว ว้าวไฟลุกขึ้นแจ่มจ้า <laughs> เดี๋ยวไฟ ไม่มีความสว่างเลยโอ้ยมาเรามาวางตู้กันหน่อยดีกว่านะครับทุกคนนะฮะ เอาแบบว่าติดมุมเลยติดมุมเลยนี่ วางเข้าไป table นี่ไง table วางเลย สวยครับ quest ก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว <laughs> มีธนูด้วยนะ ว้าว สามารถล่าสัตว์ได้โอ้สวย เข้าใจแล้วครับเราสามารถล่าสัตว์ได้ อ่ะฮะ ง้างยิงได้ตกปลาได้แล้วก็ นี่คือเอาไว้จับแมลง ทำสวนขุดหินโอ้เยี่ยมไปเลยนี่คือกล่องขายของ <laughs> นี่คือกล่องขายของอย่างนั้นเหรอว้าว ขายได้8 บาทตอนนี้ตังค์เรามีเท่าไหร่ เรามี0 <laughs> ตอนนี้เราจนเอาไว้คราวหน้าเราจะรวยขึ้นแล้วกันนะ <laughs> เอาละครับทุกคนครับเป็นไงบ้างครับสนุกหรือเปล่าครับถ้าสนุกใจไงฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันให้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วจ้า